ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
Unnie's Room สาขาอนุสาวรีย์ The Private Care Salon มีนามสกุลเข้ามาอีก
เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้นะคะจะเป็นวันที่เราจะถ่ายทำคอนเทนต์ของการตัดผมนะคะอันนี้ก็จะเปิดตัดผมแล้ว เพราะว่าคิดว่าจะตัดผมเมื่อไหร่ เมื่อคืน วันนี้ทำเลยนะคะ คิดเมื่อคืน4 ทุ่ม วันนี้บ่าย 3เริ่มต้องมีการตัดเกิดขึ้น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะแบบเข้าสู่กระบวนการแบบว่าตัดทำคอนเทนต์ว่าออนเนี่ยจะเปิดตัดผมแล้ว ดีช่างนุ่นเอ้ยช่างนุ่นถนัดทรงอะไรคะ
อ๋อ wolf cut ค่ะ
เอ้ย นี่เสือละ wolf cut wolf cut เป็นทรงที่นิยมมากทรงเวนดี้แล้วก็มีช่างมิกกี้ ช่างมิกกี้ consult ใหญ่แล้วเป็นไงคะมีแสบมีอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
ลงตัวเลยนี่ wrap อยู่เนาะชามมาคาร่าเวอร์มากของอะไรอะ มาคาร่าเวอร์มาก
คลีโอ
อุ้ยเลิศปะ ตื่นเต้น คุณนุ่นจะเริ่มลงมีดแล้ว ไหนทรงนี้ยังไงนุ่น
ทรงก็จะประมาณเป็น long layer ค่ะ จะมีปลอยหวายด้านหน้า
ยังไงอีก
แล้วก็
ไปเรื่อยๆได้สนุกสนุกไหนมิกกี้เล่าให้ฟังหน่อย ทรงนี้อะไรยังไง
พอดีทรงนี้คือน้องเขามีความแบบยาวที่หลองก็ดีไซน์ให้น้องเป็นแบบว่าทรงแบบมีความแบบ short layer หน่อย
เลิศขอบคุณค่ะ แบบเป็นไงบ้างคะ
ชอบมากเอาใหม่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวใหม่เออมา
ชอบมากน่ารักมาก มีแบบผมมาแบบเป็น see-through ให้แบบว่าเซ็ตอันนี้ก็คือช่างสอนแล้วก็เซ็ตง่ายด้วย เซ็ตไม่ยากแบบเป่านิดเดียวแล้วก็แบบม้วนนิดนึงแบบ
น่ารักมากเมื่อกี้คือทรงผมหรือว่าเรา
เราแน่นอน
เราฮะเลิศ เดี๋ยวต้องรอสัมภาษณ์ช่างอีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีภารกิจลับก็คือการลองทรีทเมนต์ว่าทรีทเมนต์ที่เราอาจจะเป็นสูตรพิเศษสำหรับช่วงปลายปีให้ลูกค้าที่เป็นตัว signature ตัวสองของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลองดูก็เลยเดี๋ยวให้ลูกค้าทำเสร็จก่อน อยู่กันไปยาวๆค่ะวันนี้ตั้งแต่เช้าจนดึกออกต้องออกทีต้องออกให้คุ้ม
ช่วงเนี้ยลูกค้าชอบทำสีส้มกัน
หรอ
ใช่ เราอาจจะต้องสั่งสี
เราพูดน้ำตาลนะ
หน่อย
ไม่ทำเลย
ใช่
เออ
แล้วก็อันนี้แชมพูนี้ให้พี่ซอนลองเพราะว่า
อ๋อ
ก็กำลังเอามาขายที่ร้านกันว่า
ดีใช่ไหม
โอเคไหมใช่ของมิวบอน
เลิศ สีอะ
สีสวย
สีน้ำเงินเลย
ใช่
จุ๊บ
ไปลอง
นี่จุ๊บไปใช้ 690
ดู
อยากย่ออันนี้คืออะไรอีกอะ
อันนี้ก็ shipment ที่เรากำลังจะจำหน่าย
สูตร signature 2
ใช่ เพราะว่าลูกค้าก็ถามกันเยอะเหมือนกันว่า จะทำมีจำหน่ายไหม
อุ้ยน่าใช้นะ น่าใช้ไหม
เอา
อันนี้ packaging ก่อน
อ๋อ
มีไหม
ไม่มี
เอา
เอา พี่สอน
ไม่มีเลยเหรอ
ที่เป็นเปล่า เอา โอ้เหรอ
เดี๋ยวไปหาก่อน
อ๋อ
ผิดเพลง หรือโรงงานเขาส่งมาให้ดูแค่มูส่งมาให้กูดูทำไมวะ
ไม่ต้องละไม่ต้องสาแล้ววันนี้
เก้าอี้มันมีปัญหาไหมออฟ
ไม่มีเพราะตอนนั้นเราแก้แล้ว
โอ้นี้ แต่เรามานั่งสิ มันเลยอ๋อแต่ถ้ามันหมุนยังไงแต่บาร์ตรงนี้มันก็จะอยู่ที่เดิมถูกไหม
ใช่เหมือนเดิม
สูงไหม ชอบไหมแล้วก็ลง เรามาจากร้านไหนคะหรอก่อนนั้นทำอะไรมาก่อนอ่ะอุ้ยอยากตัดผมเลยดินะผู้ชายพี่มีด้วยขอบคุณค่ะดีเลยเดี๋ยวไปดูในห้องกันดีกว่า เป็นระเบียบ เป็นระเบียบอยู่นะ
เป็นห้อง
เก็บผ้าแบบสะอาดใช้ได้เลยโอเคใช้ได้เลย
ตา โฮมผ้า แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ
ล้างจริงเหรอไม่ล้างวันเด่น ก็มีบ้างนานๆที100 ปีหนึ่งครั้ง อ๋อนี่คือที่เพิ่งมาเลยสดๆนี่ที่ร้านก็ใช้เครื่องบนขนของเวอร์จาน่านะคะนำจากเกาหลีเลย นี่เวอร์จาน่า ออกไปแล้วคือออกไปใช้แล้วให้ดูว่ากล่องมันสวยเรื่องโป๊ะเยอะมาก ไล่ตรวจดูผ้าห่มใครอ่ะสีเอ่ยอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ช่างไหนใครจะถ่ายก่อนนุ่นทีหลังแล้วกันให้นุ่นทำใจ ถ่ายตอนหลังไงพี่บอกสวัสดีค่ะช่างมิกกี้นะคะช่างนุ่นนะคะถ้าใครต้องการงานปั๊บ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  footage ง่ายๆมุกเราต้องการแบบ หันเก้าอี้ต้องมีช็อตหันเก้าอี้แน่นอนหนึ่ง
ใครหัน
เขาหันตัวเองหันมาแค่แบบปึ้งแค่นี้พอ
หันเก้าอี้
แค่หันเก้าอี้แค่นี้ปึ้งแล้วก็แบบยังไม่ต้องพูดก็ได้แล้วก็มีช็อตเดินแล้วมุมกล้องก็เฉียงหน่อยแล้วก็ไอวี่ออกมาจากกระจกก็ได้มีช็อตมองเข้าไปในกระจก มีช็อตแบบถือกรรไกรแบบชิงอะไรอย่างงี้ มิกกี้ก่อนหนึ่ง สองสั้นหันมาเลย pose หน่อย ดีโอเคช็อตต่อมาช็อตต่อมา
ต่อมา
ช็อตต่อมาก็คืออยู่หลังนี้ แค่นี้เลยต้องการแค่2 วิ
เออ
ดีดีดีพูดเลยก็ได้
ชื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สวัสดีค่ะช่างมิกกี้นะคะได้เลยพูดไปเลยพูดไปเลยก็ได้เดี๋ยวมันก็คัดเอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะช่างมิกกี้นะคะประจำอยู่ที่ Unnie's room สาขาอนุสาวรีย์ค่ะ
เดี๋ยวพี่ซันคิดโค้ดให้เป็นแบบช่างมิกกี้สวยสไตล์เกาหลีต้องมิกกี้เท่านั้นค่ะ
ช่างมิกกี้ตัดผมสไตล์เกาหลีต้องมิกกี้เท่านั้นค่ะ
อ่ะล็อตจบ มานุ่นสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะช่างนุ่นนะคะ
ยังไงต่อ
เฮ้ยยังไง
ช่างนุ่นอยู่ Unnie's room สาขาอนุสาวรีย์โอเค
เป็นช่างประจำอยู่ที่ Unnie's room สาขาอนุสาวรีย์
สไตล์ที่นุ่นถนัดตัดคือสไตล์ไหน
long layer แล้วก็ wolf cut ค่ะ
บุ๊
ใครอยากลุคเท่ๆก็เจอกับช่างนุ่นได้เลยนะคะ
<laughs> หวานมากโอเค เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ขอเข้าหมายกูได้ไหมคะ
ได้ เดี๋ยวเขาส่งให้ มาเลย เออ จบอ่ะพอขอบคุณทุกคนนะคะ เตรียมตัวเลยรับตัดแบบจุก วัวไหม ปิดกองแล้ววันนี้กลับบ้าน นอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องโอนเงินเดือน ภารกิจเยอะมาก see you นะคะ Unnie's room นะคะฉลองนะคะ ครบรอบ 1 ปีจัดเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ request มันนักใช่ไหมอยากจะตัดกันนักใช่ไหมเปิดให้เราจัด limited time นะจ๊ะ ไม่ได้ว่าเปิดตัดตลอดไป เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยที่ Unnie's room สาขาอนุสาวรีย์เท่านั้นนะคะ เปิดให้ตัดก็ต้องรีบมาตัดช่างมิกกี้แล้วก็ช่างนุ่นเจอเลย
ที่ร้านมีบริการตัดผมไหมคะ ที่ร้านตัดผมราคาเท่าไหร่คะ ที่ร้านรับตัดผมด้วยไหมคะ หรือทำสีอย่างเดียว แล้วถ้าทำสีด้วยแล้วอยากตัดผมราคาเท่าไหร่คะ
ถามกันเข้ามาเยอะขนาดนี้ก็เปิดตัดผมไปเลยสิคะ Unnie's room ฉลองครบรอบ 1 ปี เปิดบริการตัดผมแล้วค่ะทุกคน ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมานะคะ Unnie's room นี่ฮอตฮิตมากในเรื่องงานสีผม และถามกันเข้ามาเยอะมากว่าออนนี่เนี่ยตัดผมด้วยหรือเปล่า ซึ่งออนนี่ก็ไม่ได้เมินต่อความต้องการนี้นะคะ แต่เราใช้เวลาในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาในการพัฒนาและปรับปรุงระบบของเราให้พร้อมเปิดรับบริการตัดผมนั่นเองค่ะเราเลยถือโอกาสครบรอบ 1 ปีนี้ เพื่อบอกว่า Unnie's room เปิดบริการตัดผมแล้วค่ะ แต่การบริการตัดผมจะเฉพาะสาขาอนุสาวรีย์เท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็ add ไลน์ @Unnie's room มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ